ส่วนตัวเวลากินอาหารเหนือจะรู้สึกว่ามันเข้าลิ้นค่อนข้างยากกินได้นะแต่น้อยร้านที่จะรู้สึกว้าวอาจจะด้วยเราลิ้นรสชาติแบบนักท่องเที่ยวเกินไป
คือ อาจ
แต่จะมีอยู่ร้านหนึ่งที่พอมาเชียงใหม่แล้วต้องพยายามหาแผนมาลงร้านนี้ให้ได้
เฮือนม่วนใจ๋
เอาจริงร้านเนี้ยจิ้มเมนูไหนรสชาติอร่อยถูกปากทุกเมนู
การัน
ตีรสชาติให้ด้วยป้ายมิชลินแบบพรึบพรับ แต่มาร้านนี้ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะโบมาถึงบ่าย 2ยังมีคิวอยู่เลยจะรอไปเกือบ
น่าจะ
20 นาทีได้ แต่พอนั่งโต๊ะแล้วอาหารเสิร์ฟค่อนข้างไวเลยกินหลาย
ถ้าอยาก
ๆ อย่างเป็นจานเล็กๆกรุบกริบกรุบกริบแนะนำให้สั่งอันนี้เลยเป็นออเดิร์ฟเมืองราคาดีด้วยนะ
ราคา
อันเนี้ย290 บาทแบบให้เยอะมากจะมีเป็นแกงฮังเล
ก็จะ
น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม หมูทอด ไส้อั่ว แล้วก็บรรดาผักต้มขาดไม่ได้เลยแคบหมูชิ้นโตๆอันเนี้ย
แล้ว
แล้วมาเหนือยังไงก็ต้องกินลาบคั่วอร่อยนี่เป็นผักหวานต้มไข่มดแดงก็แซ่บไม่เบา
อัน
แล้วมาเชียงใหม่ก็อยากกินน้ำพริกข่าอยู่เรื่อยเลยก็เลยสั่งเป็นเมนูนี้นี่จะเป็นเนื้อนึ่งเสิร์ฟมากับน้ำพริกข่าแล้วคือเนื้อเขานุ่มนะไม่เหนียวเลยส่วนอันนี้ข้าวกันจิ่นเข้าใจไม่ผิดคือมันจะเป็นข้าวที่เอาไปนึ่งกับเลือดแล้วโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว
จาน ส่วน ถ้า
รสชาติก็จะออกมันๆเค็มๆ คือเมนูนี้ไม่ได้ว้าวอะไรมากนะ แต่ต้องมากินเอา feel ทุกที
เสร็จสรรพวันนี้คือราคาดีเวอร์
อิ่มอร่อยเกลี้ยงทุกอย่าง
อร่อยมาก